กับสวัสดี เอฟ ซี น็อตตี้ทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่ <laughs> อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยเอาปากกากระดาษขึ้นมาอาจารย์อยู่ที่สำนักครับพอดีวันนี้แขกเยอะลูกศิษย์ลูกหาเยอะร้อนมากเลยกลับมาบ้าน เหงื่อแตกเลยคิดถึงทับเบิกเลย นะครับอยู่นู่นหนาวมากที่นี่ร้อนอ่ะ ฮานอยวันนี้นะครับ เด่นหนึ่งฟันหนึ่งรูดหนึ่งวิ่งหนึ่งน่าจะออกตัวเดิมนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง <coughs> หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งห้าฟังอีกครั้งครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งห้าสามตัวมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ้ยตองหนึ่งก็มา หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองฟังอีกครั้งครับหนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองเม็ดเดียวศูนย์หนึ่งตัวเดิมนะครับศูนย์หนึ่งนะ เอาตัวกลับมาเนี่ยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ